หวัดดีทุกคน วันนี้ไปเรื่อยๆ จะพาทุกคนไปดูสัตว์แปลกๆ ที่นี่เลย Monster Aquarium Pattaya ที่นี่นะ มีทั้งสัตว์หายาก สัตว์แปลกๆ หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งไทยและก็ต่างประเทศ ใครที่รักสัตว์ ชอบเดินให้อาหารแบบใกล้ชิดไปกันเลย ค่าเข้าที่นี่ผู้ใหญ่ 120 เด็ก 60 บาท โดยภายใน Monster Aquarium จะแบ่งเป็นโซนต่างๆ ตั้งแต่โซนในร่ม โซนกลางแจ้ง โซนสัตว์เลื้อยคลาน โซนอควาเรียม โซนอุโมงค์ปลา และโซนศูนย์อาหารทั้งหมดนี้จะเดินจากเริ่มต้นไปถึงโซนสุดท้ายเลย
เดิน
ไฮไลท์ของที่นี่นะ มีสัตว์หลายอย่างมากนี่เลย ควายแคระน้องลามาทำปากพะงาบพะงาบอย่างนี้เลย อีกทั้งน้องแกะ น้องแพะ รวมตัวกันมาเป็นฝูงเลยทุกคน
ให้นุชขอกินหน่อยให้นุชขอกินหน่อย
ตู้ entertain อยู่ข้างนอกก็มีนะทุกคนใส่เสื้อเรียบร้อยเชียวแคะควายแคะก็มีนะ
วัว
อย่างที่บอกว่าที่นี่มีหลายโซนมากไปโซนถัดไปกันต่อลิงนกกระจอกเทศคอยต้อนรับเลย
นก
นี่นะ ตรงนี้เป็นโซนให้อาหารปลาฉลามใครอยากให้ก็ให้นะ
หลา
แต่เราจะไปกันต่อ พอเดินเข้ามาแล้วทุกคนเจอเลยน้องพังพรนี่เลยอยู่ในกรงวิ่งไปวิ่งมาให้เราเห็นหน้าตาน่ารักเชียวต่อมาก็จะเจอหนูนะทุกคนหนูที่นี่มีหลายสายพันธุ์มากหนูทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กดูตัวนี้สิเหมือนหมูเลยว่าหมูไม่ใช่สีนะทุกคน
อยู่ใน เดิน หนู ที่บอก
เพราะว่าดูตัวน้องสีอ้วนจ้ำม่ำมากมาตัวนี้เลยเจ้าแมวเป้าเก๊กท่าน่ารักมากถึงโซนสัตว์เลื้อยคลานนะทุกคนเจอไอ้เต้าเหลือมทั้งสีขาวสีดำสีเหลืองนอนขดตัวสงสัยจะหนาวกันนะทุกคน
ถัด แล้ว จะ
เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกิ้งก่ายืนนิ่ง เก๊กท่าหล่อภายในตู้กระจกกันเชียว มีหลายสายพันธุ์มากทั้งสีขาว
แล้ว
สีดำสีทอง เยอะมาเป็นตะภาพน้ำทุกคน
ต่อ
เราเกิดมาเราก็เพิ่งเคยเห็นจมูกตะภาพน้ำนี่แหละ น่ารักเชียว กบเผือกก็มีนี่เลยยกให้เป็นสัตว์แปลกเต่าสองหัวมีแค่ตัวเดียวนะ
นี่ แล้วไม่ได้
มีหลายตัวมาก ถ้าเอาผ้าสามสีมาเนี่ยคงได้หวยไปแล้วดาไปต่อเจอเต่าในทะเลทรายทุกคน
เดินดี
น้องถอนหายใจให้หนึ่งทีงูยังไม่จบเจอเห่าแผ่แม่เบ้ให้โซนแรกก็แปลกได้ใจแล้วทุกคนไปนี่เลยโซนปลาเรามาเริ่มต้นกันที่ปลาน้ำจืดนะทุกคน
น้อง แค่ โซนถัด
ปลาตัวใหญ่มาก
ปาน้ำ
จืดทั้งไทยและต่างประเทศ ทั้งเราไม่รู้จักแล้วก็เรารู้จักทุกคนนี้แปลกสุดเลยหลังงอได้ใจมาก เดินไปต่อเราก็จะเจออุโมงค์น้ำแบบนี้เลยเบนมาติดกระจกรอต้อนรับแบบนี้เลยนะอย่างที่บอกว่าที่นี่ปลาเยอะมาก
น้อง นะ
ทุกคนต้องมาดูว่ามันเยอะจริง ๆจากนั้นยังมีปลาสวยงามอีกนะทุกคนมาเป็นตู้กระจกแบบนี้เลยตาสวยงามมาก
น้อง ละลาน
นี่เลยน้องขา
นี่
เลยปากจู่สู้ปลาไปเลยทุกคน จบด้วยน้องเต่าโอ้ยน่ารักมากสัตว์ปีกกันต่อปีกก็มีเยอะไม่แพ้กันนะกรงใหญ่มาก
โซน สัตว์
นี่เลยโซนสุดท้ายแล้วทุกคนคาปิบาร่า
เต่า
ตัวใหญ่มาก
แล้ว
ก็ฝูงเก้งโอ้เยอะเชียว
เจ้าหนู
ยักษ์น่ารักมากท้ายด้วยนกสีสวยแล้วก็หลายพันมาก ว่าใครอยากดูสัตว์แปลกๆ สัตว์หาดูยากมาที่นี่เลย Monster Aquarium Pattaya
มอน มากันนะ